ธรรมชาติสี่อย่างของเราชอบจะ ออกไปนอกตัวไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ ให้มีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัว น้อมใจกลับเข้ามาสู่พระกรรมฐานตามเดิมและระวังไม่ให้ กิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญาเกิด โดยประการทำใจให้สว่างเหมือนกลางวันนี่เป็นข้อแก้ถีนมิทธะง่วงซึม ถ้าใจชอบฟุ้งซ่านก็บริกรรมภาวนาตรงจุดเล็กใสกลางดวงใสถี่ขึ้นด้วยสติสัมปชัญญะ ประคองใจให้อยู่ตรงนี้ ด้วยความเพียรเพ่งเผากิเลสจนกระทั่งใจสงบนิ่งณภายใน ปรากฏเห็นดวงใสแจ่มขึ้นมาท่านก็หยุดนิ่งกลางของกลางดวงให้ใสสว่าง ต่อต่อไปทีละดวงละดวง ห้าหกดวงนั่นแหละ มีดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ พอใสแจ่มสุดละเอียดศูนย์กลางขยายว่างออกไปกายในกายณภายในจะปรากฏ ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียดขึ้นไป บางท่านลัดขั้นตอน